โอเคค่ะพร้อมกันเริ่มเลยเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สตางค์ครับ
ไม่ใช่ เอาชื่ออะไร
วินนี่ครับวินนี่ครับ
<laughs> ครับสตางค์ครับผม
เป็นไงคะอีกไม่กี่นาทีจะได้เป็นแฟนมีตคู่ครั้งแรกในไทย
ครับผมพร้อม
ตื่นเต้นนะ
ใช่
คือตื่นเต้นตอนเนี้ยรู้สึกว่าแบบอีกใจหนึ่งก็ประหม่าใจหนึ่งก็แบบว่าตื่นเต้นอ่ะเออเป็นความรู้สึกที่แบบว่า นั่นแหละ
อืม
<laughs> ตื่น
อะไรนะครับ
รู้สึกยังไง
อ๋อครับผมตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากครับผมก็ความจริงก็โหเราซ้อมกันมานานมากครับผมก็วันนี้รู้สึกว่าจะได้เป็นวันที่แสดงให้ทุกคนดูแล้วก็วันนี้ก็ดีใจครับดีใจครับผม
เต็มที่แน่นอนครับ
ความพิเศษ
ในวันนี้
นอกจากเราสองคนแล้ว
เพื่อนผมนั่งเฮลิคอปเตอร์ลงมา
เอาล่ะเอาแล้ว ให้มีนะ
หยอกหยอกอ่ะคือความพิเศษเรียกอย่างนี้ดีกว่าว่าคือโชว์เรามีครบทุกรสชาติแล้วกันไม่ว่าจะเป็นแบบว่าหวานหรือว่าจะเป็นเศร้า
ต้องมีนะ
อืมมีเศร้าด้วยเหรอ
อืมมี
เศร้าเหรอซึ้งเศร้าเหรอซึ้งซึ้งเหร
มี
<laughs> เออซึ้งๆดี
อ
เออซึ้งๆอ่ะเป็นว่าเรามีครบทุกรสชาติครับผม
กว่าเออ ใช่ครับผมบอกเลยว่า list เพลงที่เราช่วยเลือกกันมาครับบอกเลยว่าทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็ enjoy กับมันได้ง่ายๆแน่นอนครับผมอ่ะเพลงดีอ่ะเพลงดีแน่นอนอ่ะครับผม
confirm ครับ
แฟนๆล่ะ
รสไหนรสไหนมันจะเยอะสุดคะ
อะไรนะครับ
รสอะไรจะเยอะสุด
รถไหนจะเยอะ
รสไหนช็อกโกแลตครับ
อ่า
เราเล่นเราเล่น
แสดงว่าหวาน
ครับน่าจะเป็นน่าจะเป็นรสออกไปทางหวานแหละอ่า
อ่า
ครับ
แล้วแฟนๆต้องยังไงต้องเตรียมใจเตรียมอะไรไหมแฟนๆต้องยังไงวะ
เตรียมอะไรเตรียม
เตรียมกล้องครับเตรียมกล้อง
เออ <laughs> เตรียมแรงและเสียงกรี๊ดไว้ดีกว่าใช่เพราะว่าวันนี้พวกเราเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ
เออ
ครับผม
ผมก็แฟนๆนี่จะได้เสิร์ฟ moment อย่างเต็มเอี่ยมเลยครับผม
อ่า
วันนี้
เพลงที่เลือกมาคือเราเลือกเองเลยไหมคะ
ใช่ครับเลือกกันเองเลยก็ปรึกษากันครับผม
เออ
แล้วเราสองคนอะสไตล์ต่างกันมากเลยอะเรื่องเพลงอะ
ครับ
มีแบบตีกันบ้างไหมว่าแบบอุ๊ยอยากได้แนวนี้คนอยากได้อีกแนว
คือถ้าเกิดเป็นในส่วนของเพลงอ่ะผมจะค่อนข้างเชื่อสตางค์มากกว่าเพราะว่าผมแบบว่าเขามีผมเชื่อว่าเขามี
เอาจริงๆนะ
sense มากกว่าอันไหนที่แบบว่าผมไม่มั่นใจก็จะถามสตางค์อะไรเงี้ยครับว่าเพลงนี้เป็นไงอะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับก็ไม่ตีกันเลยใช่เพราะว่าด้วยความที่วินนี่คือแบบเราก็มาคุยกันว่าเพลงนี้อะอย่างเพลงนี้เป็นอะไรยังไงซึ่งส่วนใหญ่อะก็เอาจริงทุกเพลงแหละก็เห็นตรงกันนะครับผมใช่
มีสตง step ไหมคะ
อะไรนะครับ
ออก step กันมากน้อยขนาดไหนคะ
ต้องรอดูนะครับผม ต้องรอดูดีกว่า
ของเราก็ใช่ย่อยอะ step เราสองคน
อืม <laughs> ครับผม
และ นอกจากนี้เห็นน้องสตางค์น้อง
เออมีอาการ
ป่วยใช่ไหมคะสำหรับ
ใช่ครับโอ้ใช่ครับคือเมื่อวานอะหนักเลยครับไข้40นะผมเป็นทอนซิลอักเสบครับ
ป่วยเออ
ใช่ยังไม่หายแต่ว่าก็ฉีดยาครับตอนนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับแต่ว่าบนเวทีผมก็เต็มที่แน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงครับ
อย่างวันนี้มีความกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่
อะไรนะครับ
ความกังวล
มีความกังวลในเรื่องไหน
กังวลนะกังวลไข้จะกำเริบเฉยๆฮะใช่แต่ว่าคงไม่มาแล้วเพราะว่ากินยาเรียบร้อยแล้วเออแต่ว่าพูดไปนี่ก็หนาวมากเลยตอนนี้
อืม
แอร์ลงหัวพอดีครับแต่ว่าก็ได้เต็มที่เนาะวันนี้
ไม่กังวลครับไม่กังวล ตื่นแต่ว่าเป็นความรู้สึกนั่นแหละตื่นเต้นมากกว่า
ใช่เดี๋ยวพอได้พลังจากแฟนๆผมว่าเดี๋ยวไข้มันก็หนีไปแล้วเออ <laughs> ใช่ครับก็นั่นแหละครับจะเต็มที่อย่างที่ทำมาทุกครั้งครับผม
อืมอืม
นอกจากเรื่องเพลงแล้วมันจะมีอะไรที่พิเศษไปมากกว่านี้ไหม
อ่าเกมแล้วกันครับเกมว่าผม
เอ อ ใช่ด้วยความที่ว่าเป็น fan day ครับใช่ก็แฟนๆก็จะได้มี interact กับพวกเราเนาะเออบางคนอาจโชคดีมีรางวัลด้วยนะบอกเลย
มี
รางวัลชิ้นใหญ่แค่ไหน
อะไรนะครับ
รางวัลชิ้นใหญ่แค่ไหน
เป็น handmade แล้วกันครับอืม
เออเป็น handmade ทำด้วยมือเลยครับ
อืม นอกจากแฟนๆจะได้ดูตัวเป็นด้วยตาเนื้อแล้วยังมี
เรามีอะไร
live stream ใช่ไหม
อ๋อเรามี live streaming นะครับผมสามารถดูผ่านกันทาง
ใช่
live streaming ได้นะครับผม
ได้ด้วยใช่ครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
อืม นอกจากนี้แล้ว คู่ของเราสองคนเนาะตอนนี้เป็นประกาศเป็น
ครับ
คู่หลักอย่างเป็นทางการ
คู่หลักแล้ว
อ่าครับผม
แล้วอ่ะปีหน้าเรามีซีรีส์คู่กันด้วย
อ๋อ That Summer Series นะครับผมฝากด้วยนะครับผมก็
ครับผม
คิดว่าเดี๋ยวหน้าถ่ายตอนต้นปีหน้า
ครับผม
ใช่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการทำบทครับผมใช่
ครับผม
แต่ trailer ที่ออกไปนี่คือฮือฮามาก
ครับ
คือฮามาก
pilot ที่ออกไป
เออให้เราที่ออกไป
เออทำลายไม่ธรรมดาเลยทำลายแตก
โอ้ยขอบคุณครับ
เหมือนเห็นเวอร์ชั่นของวินนี่-สตางค์ที่โตขึ้นครับเติบโตขึ้นแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับผมจะแบบว่าไม่ใช่บทแบบว่าเป็นนักเรียนหรือมัธยมอะไรเงี้ยครับผมจะโตขึ้น
อ่า อ่าใช่ ใช่ตั้งแต่รู้พล็อตมาผมชอบมากนะเด็กๆกับผมเคยติดละครเรื่องหนึ่งตอนป .4 ชื่อเกมร้ายเกมรัก
โอ้โห
พี่ณเดชน์กับพี่ยาย่าใช่แล้วก็อยู่ที่ทะเลเหมือนกันเลย
อ่า
อืม
อ่ะมาแล้วณเดชน์
อันนี้
เออ
ยาย่า
จะเป็นณเดชน์ยาย่า
ณเดชน์ยาย่ามาแล้วตรงนี้
เราจะเป็นณเดชน์ยาย่า
<laughs> อะไรนะครับ
เราจะเป็นณเดชน์ยาย่าเลยใช่ไหม
ไม่ก็หมายถึงว่าคล้ายนึกถึงไงมันถ่ายที่ทะเลด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
อืมแล้วแบบอ่ะเราแบบจะเป็น Lucky Boy ตัวจริง
อะไรนะครับ
แล้วทีเนี้ย
อืม
วินนี่
ผมจะเป็นชาว
อ่ะ Lucky Boy ตัวจริงละ
ผมจะเป็นชาวประมงครับชาวประมงที่รักสงบ
อืม
เดี๋ยวต้องไปเรียนตกปลาก่อน
ต้องเตรียมร่าง
<laughs> เรียนตกปลาด้วยเหรอ
เออต้องเราต้องเตรียมร่างทอง
เตรียมร่าง
ครับต้องเตรียม
เราหรือ
ทอง
ร่างทองอยู่แล้วครับเพราะว่าอยู่ถ่ายส่วนใหญ่ที่ทะเล
อ่
ครับ
ก็
า
เราจะใส่เสื้อก็ไม่ได้ไงเราเล่นน้ำ
<laughs>
ต้องถอดเสื้อครับผม
องค์ชายล่ะครับองค์ชาย
ครับ องค์ชายก็อ๋อก็เข้าฟิตเนสอยู่เรื่อยๆครับผมใช่ก็เต็มที่อุ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนพี่โจ้เพิ่งลงรูปไปด้วยนะ
อ่าฮะ
อ่า
ใช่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 
ใช่ใช่โอ้โห ผมไม่เคยลงแบบนั้นมาก่อน <laughs> เขินอยู่เหมือนกันนะ ครับ
ก็ฝากเนาะแบบอ่ะปีหน้ายังมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตาม
ครับผมก็ปีหน้านะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม That Summer Series นะครับผมก็เนาะผมเจอเจ้าชายบนชายหาดผมรอดูว่าจะสนุกแค่ไหนครับผมบอกเลยว่า
อ่า รับรองว่าสนุกแน่นอน
ครับ
โอเค วันนี้เรายังมีโชว์เนาะเพลงใหม่ของเราด้วย
ใช่ครับ
เพลงใหม่ เราฝากเพลงใหม่อีกรอบละกันเผื่อคนยังไม่รู้นะครับฝากเพลงคนตรงข้ามด้วยครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่า
ได้ครับผม
พวกเรามันเป็นเพลงนี้เป็นตัวแทนของพวกเราสองคนละกันที่เหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกันแต่ว่าพอมาเจอกันแล้วมันลงตัวนะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยครับสามารถรับฟังได้ที่
GMMTV Record ครับผม
และแน่นอนเพลงนี้วันนี้ต้องได้ฟังแน่ๆ
แน่นอนครับผมวันนี้ได้ฟังแบบสดๆครั้งแรกเลยใช่
อืม
ฟังท่าเต้นด้วยเนาะ
ครับ อ่า <laughs>
กรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบเอาความกรุบกริบอ่ะ
กรุบกริบ ครับผม
โอเค
วันนี้คู่เราเปิดเป็นคู่แรกแต่ว่าเดี๋ยวมีอีกสามคู่
วันนี้ไม่ใช่มี ไม่ได้มีแค่เราด้วย
ใช่ก็ครับผมวันนี้คู่เราก็เปิดเป็นคู่แรกเลยครับของแฟนดี
เนาะ
BKK นะครับผมก็เดี๋ยวตอนค่ำๆเขาจะเป็นพี่จิมมี่พี่ซีแล้วก็พรุ่งนี้นะครับช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นพี่มิวเลิฟแล้วก็คู่สุดท้ายปิดด้วยพี่บุญพี่เปรมครับ
ครับผม ครับผม 4คู่นะครับผมรับไปแบบจุกๆนะครับผม
ใช่
ก็ฝากด้วยครับ
ครับผม ใช่วันนี้ก็พวกเราเป็นคู่เปิดครับผมก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
อ่ะโอเคงั้นเนี่ย ถ้างั้นอ่ะขอสามคำให้กับโชว์เราซะหน่อยวันนี้ขอสามคำให้กับโชว์วันนี้ของเราหน่อยอ่ะ
เอาตามธรรมเนียมเออ
อ่ะ
วินนี่
คนละ3คำหรือว่าทีเดียว 3คำ
สามคำ
วินนี่สามคำแล้วก็สตางค์ทำท่าดีไหม ท่าความพิเศษของวันนี้
เอาเป็นนี้ได้ไหมเจ็บทอมซินนะ
ของเขาหรือเปล่า
นี่กูแล้วอันเนี้ย
อันนี้ของเขาอันนี้ของเขา
เอาเหรอ
กรี๊ดจนเจ็บทำจริงเหรอหรือไง
อ่า แต่ผมบอกเลยนะว่าถ้าใครนี่นะมีเรื่องเครียดหรือเรื่องกังวลอะไรนะผมบอกเลยว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขอย่างแน่นอนบอกเลยว่าอาจจะหูเคลือบทองกันไปเลยก็ได้ ถึงแม้ว่าวันนี้ผมจะป่วยนะครับแต่ว่าผมก็จะเอาความสามารถที่ผมมีทั้งหมดเนี่ยออกมาวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับผม
อืมโอเค
อ่ะ3คำผมเต็มที่ครับแล้วกัน
เต็มที่ครับโอเคแล้วก็อยากให้แบบแบบ
ครับผมก็
ขอบคุณแฟนๆหน่อยไหมที่แบบวันนี้เขา support เรา
อ๋อโอเค ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆแล้วก็หมัมมี่ทุกคนมากนะครับที่คอย
ใช่
support วินนี่-สตางค์มาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมตั้งแต่ไม่ว่าจะปลาบนฟ้าหรือว่าเรื่องก่อนหน้านี้นะครับจนพวกผมพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจน ได้ยืนอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็สัญญาว่าพวกผมจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะไม่ทำให้หมัมมี่ผิดหวังดีกว่าครับผม
โหยพูดดีหล่อเลย
สตางค์ครับ
ครับก็เช่นกันครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนครับที่คอย support มาตลอดแล้วผมทำให้เรามาเนาะอยู่ตรงนี้ได้ครับผมก็ดีใจมากๆครับผมวันนี้ก็ทุกคนที่มาหากันนะครับผมหรือว่าที่จะดูผ่าน live streaming นะครับบอกเลยว่าวันนี้พวกเราเต็มที่ครับแล้วก็ทุกคนจะได้รับความสุขกลับไปอย่างแน่นอนครับผม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยไหมคะ สู้ๆค่ะ อินเสิร์ตนิดนึง